สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวนะคะในช่วงนี้มาพูดคุยกันในเรื่องความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุติธรเกตุลอยนักวิจัยหลักของโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เรายังคงเน้นย้ำเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมจึงเลือกพูดคุยกันกับอาจารย์ผ่านทางระบบ video call หรือไลน์คอลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณชาวีค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้เราเห็นภาพการฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้กับลิงทดลองนะคะหลังจากที่ฉีดเข็มแรกไปบอกว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจคำว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างคะ
คือตอนนี้นะคะหลังจากฉีดเข็มวัคซีนเข็มที่เข็มแรกไปเนี่ยเราก็จะมีการติดตามระดับภูมิคุ้มกันนะคะที่เรียกว่าสามารถที่จะยับยั้งเชื้อไวรัสได้ในหลอดทดลองนะคะ
ค่ะ
ก็ติดตามหลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยสิบห้าวันค่ะก็พบว่าวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้แค่ไหนคะ
คือถ้าพอดีเรามีวัคซีนอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเราใช้วัคซีนที่มีความเข้มข้นสูงส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยเราจะใช้วัคซีนที่มีความเข้มข้นต่ำลงมาอย่างน้อยสิบเท่าด้วยความที่เราอยากจะเปรียบเทียบว่าถ้าวัคซีนที่ดีอะค่ะคือแล้วก็ช่วยกันประหยัดราคาต้นทุนเนี่ยมันก็ควรจะจะลดโดสได้นะคะก็เราพบว่าในกลุ่มที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยสี่ในห้าตัวเนี่ยค่ะตรวจพบภูมิคุ้มกัน เรียบร้อยคือคือมีระดับแอนติบอดี ส่วนในกลุ่มที่มีความเข้มข้นต่ำเนี่ยสามในห้าตัวค่ะสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนี่เป็นแค่เข็มแรกนะคะซึ่งลิงเนี่ยไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนเพราะฉะนั้นระดับภูมิคุ้มกันที่ขึ้นเนี่ยอาจอาจจะช้าแล้วก็อาจจะขึ้นได้ไม่สูงมากนักแต่ว่าถ้าโดนกระตุ้นด้วยเข็มที่สองเนี่ยค่ะร่างกายเนี่ยจะผลิต
ค่ะ
ตัวแอนติบอดีเนี่ยได้ได้เร็วแล้วก็ได้ได้ไวขึ้นค่ะ
ค่ะถ้าเกิดเทียบกันกับในต่างประเทศล่ะคะที่เขามีการทดลองล้ำหน้าไปกว่าเราเนี่ย ฉีดเข็มแรกของเขากระตุ้นแอนติบอดีได้แค่ไหนแล้วของเรากระตุ้นในสัดส่วนแบบไหนเท่าๆกันกับเขาพอกันมากกว่าน้อยกว่ายังไงคะ
คือตอนนี้นะคะเนื่องจากทุกอย่างมันมันเร็วหมดเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย study ต่างๆเนี่ยเขายังไม่ได้ report ออกมาคือยังไม่ได้รายงานออกมาให้เราเห็นชัดเจนนะแต่ว่าจากการที่เราพูดคุยกับกับเอ่อ
ค่ะ
collaborator ของเราเนี่ยค่ะตอนนี้ค่าค่าที่เราเห็นเนี่ยเราอยากจะให้เห็นว่าในลิงเนี่ยสามารถมีภูมิคุ้มกันได้อยู่ในระดับเกินร้อยนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากเห็นในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ บริษัทที่คุยกันกับเราติดต่อประสานงานนี่คือของจีนถูกต้องไหมคะ
อ๋อต้องต้องเมื่อกี้อาจจะพูดผิดค่ะคือ collaborator ของเราตอนนี้เป็นเป็นมหาลัยของอเมริกานะคะก็คือ University of Pennsylvania ค่ะก็จะมี
ค่ะ
professor ที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าวัคซีนที่เราผลิตเนี่ยจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนค่ะ
ค่ะ ก็เป็น เลทเดียวกัน กระตุ้นขึ้นพอๆกันกับของสหรัฐอเมริกาเขาด้วยไหมคะ
อ่าใช่ค่ะพอกันค่ะ
ค่ะพอฉีด
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราต้องมาดูเข็มที่สองต่อค่ะ
ใช่ใช่อย่างเข็มที่สองเนี่ยค่ะอาจารย์คะจะใช้เวลาในการดู ภูมิคุ้มกันว่าขึ้นมากน้อยขนาดไหนประมาณเดือนหนึ่งถูกต้องไหมคะ
เอ่อคือเมื่อวานจะเป็นวันที่เราฉีดเข็มที่สองนะคะนับจากนี้ไปอีกสิบห้าวันค่ะเราจะเจาะเลือดลิงมาแล้วก็จะทำการตรวจวิเคราะห์ในทางห้องปฏิบัติการเพื่อดูระดับภูมิคุ้มกันต่อไปค่ะ
ค่ะ ขึ้นอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็นที่น่าพอใจคะ จากร้อยไปเป็นเท่าไหร่
ตอนนี้ใช่ไหมคะ อ๋อถ้าถ้าถ้าเกินร้อยเนี่ยค่ะเราถือว่าว่าน่าพอใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แค่นั้นเองเป้าหมายที่เราตั้ง
ค่ะความจริงแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเมืองไทยเรายังไม่มีไม่มี facility ตรงนี้ก็คือว่าเราอยากจะทำการฉีดเชื้อเข้าไปในลิงด้วยอีกทีนึงแล้วดูว่ามันสามารถที่จะป้องกันได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดเข็มสองผลออกมาดี กระบวนการต่อไปจะเป็นยังไงต่อคะ ขั้นตอนต่อไป
ถ้าเข็มสองนี้ออกมาดีนะคะตอนนี้ทางทางศูนย์วัคซีนจุฬาเนี่ยค่ะเราได้ติดต่อบริษัทต่างประเทศที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตระดับ จี เอ็ม พี เอาไว้แล้วนะคะทั้งทั้งสองแห่งไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเองแล้วก็ตัว Lipid Nanoparticle ที่เป็นตัวหุ้ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะคะอันนี้เราถ้าเราผลน่าพอใจเนี่ยเราก็จะให้เขาเนี่ยช่วยผลิตในส่วนนี้ให้เราทันทีค่ะ
ค่ะ หมายถึงว่าผลิตมาแล้วทดลองใช้กับมนุษย์เหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะกลับมาทดลองใช้กับมนุษย์นะคะในที่เรียกว่าระยะที่หนึ่งเพื่อทดสอบความปลอดภัยของวัคซีนค่ะซึ่งเราคิดว่า
ค่ะ
ระยะเวลาในช่วงนี้เนี่ยน่าจะไม่น่าจะประมาณตุลาคมหรือพฤศจิกายนนี้เราน่าจะได้ทดสอบวัคซีนเข็มแรกกันค่ะ
ค่ะ อย่างที่เรียกกันว่าทดลองทางคลินิกกับมนุษย์เนี่ยนะคะ มีการวางเป้าหมายไว้ณเวลานี้อย่างไรบ้าง มีการปรับเปลี่ยนจากแผนเดิมยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนที่เราคิดเอาไว้นะคะคือถ้าอย่างล่าช้าที่สุดเนี่ยเราคิดว่าภายในสิ้นปีนี้ค่ะ น่าจะได้น่าจะได้ทดสอบ
ค่ะ
ในระยะที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ จำนวนคนล่ะคะ การแบ่งแยกกลุ่ม
ค่ะจำนวนคนที่ที่
และผู้ทดลองด้วยอืม
ค่ะจำนวนคนที่ใช้ในการทดสอบนะคะความจริงถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยเราใช้คนไม่ไม่มากนักเพราะว่าเราต้องการจะทดสอบเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะคะก็จะใช้คนอยู่ที่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
หกสิบถึงแปดสิบ คนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ที่เราคิดกันเอาไว้เนี่ยนะคะคือเราคิดว่าเราอาจจะมีการกำหนดอายุออกมาเป็นเป็นสองช่วงก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยนะคะก็คือประมาณสัก ยี่สิบถึงหกสิบ ปีและอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนิดๆก็คือ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ถึง แปดสิบ อะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็น study ที่อิงอิงตามเมืองนอกนะคะที่เราเห็นค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเพียงแค่อายุยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกผู้ที่จะมาทำการทดลองทดสอบอีกไหมคะ
เอ่อเราอาจจะต้องดูเรื่องของเอ่อร่างเขาเรียกความความ
แข็งแรง
ทางโรคต่างๆพื้นพื้นฐานความแข็งแรงของเขาด้วยค่ะซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมีการกำหนด วิธีการคัดเลือกอาสาสมัครอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะจะมีการพูดถึงเรื่องของกรุ๊ปเลือดบ้างไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการพูดถึงว่าเออสำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือด โอ เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงต่อการติดไวรัส กรุ๊ปเลือด โอ เสี่ยงต่ำสำหรับการติดไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่ากรุ๊ป เอ จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่สูงที่สุดสำหรับการติดโควิด สิบเก้า
เอ่อตอนตอนนี้นะคะยังยังยังไม่ยังไม่พูดถึงเรื่องกรุ๊ปเลือดกันนะคะก็ก็คงจะเป็นกรุ๊ปอะไรก็ได้ค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาได้หมดค่ะ
ค่ะแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เรียนสอบถามท่านอาจารย์ไว้ยังไม่ได้มีการพิจารณาแน่นอนคือเป็นเพียงแค่การแบ่งกลุ่มอายุเพียงแค่สองช่วงวัยเท่านั้นเอง
ค่ะซึ่งซึ่งความจริงแล้วมันจะต้องมีรายละเอียดมากมากกว่านั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องมากำหนดรายละเอียดกันอีกทีนึงค่ะ
ค่ะถ้าเกิดพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยใหญ่ๆอะค่ะนอกเหนือจากกลุ่มอายุนอกเหนือจากเรื่องของเอ่อโรคประจำตัวยังมีอะไรอีกไหมคะ
เอ่อณตอนนี้ณตอนนี้คิดว่าน่าน่าจะยังไม่มีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ระยะที่หนึ่งแล้วระยะต่อไปล่ะคะสำหรับการทดลองทางคลินิกในมนุษย์
และ ค่ะระยะที่สองนะคะก็จะมีการเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นหลังจากที่มันปลอดภัยแล้วเราก็อาจจะต้องมีการดูว่าเราจะให้วัคซีนขนาดเท่าไหร่นะคะที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างเหมาะสมในคนค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มจำนวนอาสาสมัครเพิ่มขึ้นนะคะจากจากหลักแค่หลักร้อยเนี่ยตอนนี้ก็คงจะเป็นหลักพันแล้วค่ะและสุดท้าย ระยะที่สามเนี่ยจะเป็นหลักหมื่นค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณหมออาจารย์ทวนให้นิดนึงระยะที่สอง หลักเท่าไหร่นะคะระยะหนึ่งหกสิบถึงแปดสิบคนระยะสามมาเป็นหลักหมื่นระยะสอง
ค่ะ ระยะสองเป็นหลักพันค่ะหลักพันค่ะ
เป็นหลักพัน ค่ะพันต้นพันปลายยังไงคะ
เอ่อน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าพัน คนนะคะตอนนี้ที่ที่เราดูเอาไว้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะไม่ได้
สามพันถึงห้าพัน คน
การทดลองทดสอบที่ว่านี้มันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันไหมกับตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อในประเทศไทยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งนะคะเนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยค่ะตอนนี้เรามีอุบัติการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างต่ำการที่เราให้วัคซีนไปนะคะความจริงเราก็คือต้องการดูว่ามันมีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันโรคได้จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นในในระยะที่สามเนี่ยค่ะที่ทางอเมริกาเนี่ยเขามีการระบาดค่อนข้างเยอะตอนนี้เขาเขาเองว่าจะต้องมีอาสาสมัครทั้งสิ้นประมาณ
ค่ะ
สามหมื่น คนในในระยะสุดท้ายระยะที่สามแต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยมันมีอุบัติการณ์ต่ำแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขของเราอาจจะต้องมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องมาดูกันอีกทีนึงค่ะว่าว่าเราต้องใช้อาสาสมัครเท่าไหร่แต่คงต้องมากกว่าเขาแน่เลยค่ะ
หมายถึงว่าจำนวนคนที่จะทดลองเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะจำนวนคน
อย่างสหรัฐอเมริกาใช้ใช้สามหมื่นเราอาจจะต้องมากกว่าสามหมื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีอุบัติการณ์การเกิดโรคต่ำค่ะ
ค่ะได้ค่ะงั้นเอาเป็นว่าในเบื้องต้นเรียนสอบถามข้อมูลจากอาจารย์เท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ